อานาปานสตินั้น นะ ดับอกุศลได้ทุกชนิด เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไป โดยควรแก่ฐานะ อกุศลทั้งหลายจะถูกระงับไปด้วยอานาปานสติ ดังนั้นวิธีง่ายๆที่จะละนิวรณ์ห้าของเราคืออยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเข้าออกทุกคนในศาลานี้มีลมหายใจเข้าออกกันทุกคน พระศาสดาของเราเองก็ทรงเจริญอานาปานสติตั้งแต่ก่อนตรัสรู้จนกระทั่งตรัสรู้ ดังที่พระองค์ตรัสบอกไว้ว่า ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน ภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี เห็นไหม และอานาปานสตินั้นพระผู้มีพระภาคยังตรัส ให้มีชื่อ